นายนิพนธ์ บุญญามณี ที่เคารพ กับผมนายขจรศักดิ์ เจริญโสภา ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ในนามของทั่วไทย นำสุขคลายทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนในวันนี้ครับ ก่อนอื่นกับผมต้องขอขอบพระคุณ ศูนย์อำนวยการ
ในโอกาสเดียวกันนี้นะครับกราบขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ
เพื่อให้การรังวัดทำแผนที่มีความทันสมัยถูกต้องแม่นยำที่สำคัญก็เป็นเรื่องของการลดปัญหาข้อพิพาทระหว่างรัฐกับเอกชน แล้วก็ในพื้นที่ที่ท่านผู้ว่าได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ตกค้างเรื่องเดินสำรวจอยู่วันนี้ก็เป็นประชาชนที่รับโฉนดที่ดินครับเป็นโฉนดที่ดินเพื่อว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวแสดงความยินดี แล้วก็มอบโฉนดแก่เจ้าของที่ดินต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับท่าน
มาตรฐานการออกหนังสือสำคัญ ท่านนายอำเภอห้วยยอดนะครับท่าน เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดตรังนะครับ ท่านผู้อำนวยการ ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งขออนุญาตที่จะเรียนกับพี่น้องประชาชนว่า รัฐบาล โดยการนำของท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็กระทรวงมหาดไทย ได้มีนโยบายชัดเจน เรายังถือนสสามกทั่วประเทศอยู่ประมาณสัก3 ล้านฉบับ ถ้าสถาบันการเงินส่งสัญญาณอย่างนี้นี่ ก็เป็นภาระของกรมที่ดินต้องเร่งรัดในการเปลี่ยนนสอย่างนี้แล้ว กระทรวงมหาดไทยก็ถือโอกาสนี้ที่จะเรียนกับท่านว่า ท่านต้องช่วยกันดูแลรักษานะครับ เดี๋ยวเพื่อนบ้านหรือว่าญาติสนิทมิตรสหายรู้ว่าวันนี้ท่านได้โฉนดมาแล้วพรุ่งนี้จะมาขอยืม โฉนดไปทำอย่างโน้นอย่างนี้ท่านต้องคิดให้รอบคอบนะครับว่า ถ้าโฉนดนี้เสียหายรอบนี้อีกนี่ยากนะครับที่จะมาขอใหม่อย่างนี้ได้อีกมันไม่มีแล้วนะครับ หากจำเป็นต้องนำโฉนดไป ติดต่อหรือทำธุรกรรมอะไรท่านต้อง รอบรู้ ในเรื่องนั้นๆโอเคครับโอเคนะเอาเดี๋ยวเก็บไว้เลยเอาเก็บไว้เลยจ้ะเก็บไว้ อ๋อดีด้วยนะโอเคนะเห็นพวกไม้อ่ะ
โดยเฉพาะอย่างที่6นะครับท่านนายอำเภอห้วยยอดนะครับ
นะ โอเค อ่ะ
ท่านนายอำเภอสำคัญวรไทยนะครับ
มาโอเคดีด้วยนะเราต้องมาดูกัน อ้าว เล็บลมนะได้ชะโนดกันได้ลมกัน นะ เอามา เอาเป็นบ้านเลย เป็นบ้านหรือเป็นไรสวน อ๋อโอเค เอาโอเคนะ ว่ามาได้ลองกันมา โล่มานานไหมว่ากี่ได้นี่ นานนะ นั่ง นายจรัสทุกสีมันถูกนะโอเค เอาโอเค เอาเลย โอเคนะดีใจไหมได้ลองกัน ด้วยเอารางวัลก่อน ท่านผู้ว่าอยู่นี่เลยเอาเลย ว่ารัฐบาลนะครับได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยนะครับ ในการที่จะเร่งรัดเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินให้กับพี่น้องประชาชน ก็กระทรวงมหาดไทยก็ได้มอบนโยบายนี้ให้กับกรมที่ดินดำเนินการในการเร่งรัดที่จะ เดินสำรวจ ออกโฉนดที่ดินที่ไม่ใช่เป็นที่ดินของรัฐเนี่ยและก็พี่น้องก็ได้เข้าทำประโยชน์อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วนะครับรัฐบาลจึงกรมที่ดินจึงได้เร่งรัดในการเดินสำรวจที่ดินเดินออกโฉนดที่ดินให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นนโยบายที่กระทรวงมหาดไทยเร่งรัดในขณะนี้ เมื่อก่อนเนี่ยเราสามารถเดินประกาศเดินสำรวจได้ปีนึงประมาณสัก 20-25 จังหวัดแต่ว่าปีนี้เนี่ย ผมได้ประสานกับท่านอธิบดีกรมที่ดินขอความกรุณาท่านว่าให้กระจายพื้นที่ให้มากขึ้นปีนี้ในปีงบประมาณ 2564 เนี่ยจึงได้ประกาศเดินสำรวจที่ดินออกโฉนดที่ดินเนี่ยทั่วประเทศเนี่ย50 จังหวัดนะครับในการที่จะกระจายโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงการเดินสำรวจออกโฉนดให้มากขึ้น นะครับเพื่อมุ่งที่จะลดความเหลื่อมล้ำในการถือครองที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็พี่น้องประชาชนก็จะได้เข้าถึงเอกสารสิทธิ์ที่มีความมั่นคงทางที่ดิน มากขึ้นนะครับนี่คือนโยบายของกรมที่ดินของกระทรวงมหาดไทยและของรัฐบาลชุดนี้ในการที่จะแก้ปัญหาเร่งรัดแก้ปัญหาเรื่องที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ในส่วนของประชาชนที่อาศัยอยู่ในที่ดินของหลวงนะครับของรัฐเนี่ยเราจะแก้ปัญหายังไงบ้างครับ
นอกจากนั้นเนี่ยกรมที่ดินก็ได้ประสานกับหน่วยงาน ของสำนักนายกรัฐมนตรีในการที่จะจัดที่ดิน ที่พี่น้องประชาชนอาศัยอยู่ในที่ดินของรัฐนะครับ มาเป็นระยะเวลานานเช่นอาจจะเป็นทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ก็ดีที่สาธารณะอื่นๆก็ดีก็พยายามนำมาจัดเอานำโครงการที่เรียกว่าคทช.นะครับนำกฎหมายคทช.เนี่ยมาจัด ที่ดินให้พี่น้องเข้าทำประโยชน์นะครับแต่ว่าคทช.เนี่ยพี่น้องไม่ได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นหลักประกันว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่อาศัยได้โดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่เจอกรณีที่จะบุกรุกที่ดินเพราะฉะนั้นก็รัฐบาลก็เร่งรัดที่จะนำกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายคทช.เนี่ยมาแก้ปัญหาการเข้าไปอยู่ในที่ดินของรัฐให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ส่วนใครที่เข้าไปใหม่ก็เสี่ยงต่อการที่จะถูกดำเนินคดีฐานบุกรุกต่อไปนะครับ
การส่วนตัวก็ขอเชิญด้วยนะครับ
นายรถมาเอาเกิดแล้วเนี่ย เอาเลย เอาได้เลยเอาเลยเอา